ผมเลือกเป็น วิดีโอนี้สมาเพื่อเด็ก จากนั้นเราก็อัปโหลดวิดีโอของเรานะครับ ด้านบนขวามือ เราก็กดไปเลย อ่าทีนี้พอกดไปปุ๊บมันจะกลับเข้ามาหน้าแรก ซึ่งจริงๆ ตอนนี้มันกำลังอัปโหลดอยู่ แต่ว่าเราไม่เห็นนะฮะ เราจะเห็นแค่ข้างล่างเนี่ยทางล่างล่างขวาเห็นไหมฮะคำว่าคลังวิดีโอเนี่ยมันจะมีลูกศรสีฟ้า
เหนื่อยจัง
แล้วก็มีแบบเลื่อนๆอัปโหลดอยู่นะครับ เราจะเห็นตรงนี้นะ แต่ถ้าเราอยากจะเข้าไปดูตรงวิดีโอของเรานะครับ เราลองเข้าไปดูตรงนี้ฮะ เลือกตรงรูปโปรไฟล์เราด้านขวาบนปุ๊บ อ่า เราก็เลือกที่ช่องของคุณ อ่า พอเข้ามาหน้านี้ปุ๊บ อ่า รู้สึกว่ามันจะโหลดเสร็จแล้วนะ สมมติว่าเนี่ยมันโหลดเสร็จแล้วนะครับ ด้านขวาล่างเนี่ยมันจะเป็นเครื่องหมายถูกสีฟ้านะฮะ เสร็จแล้วเพราะว่าวิดีโอนี้มันสั้นๆ ยี่สิบ วินะฮะ ถ้าเผื่อว่าเราต้องการที่จะดูสถานะการอัปโหลดนะครับ ถ้าเผื่อมันยังโหลดไม่เสร็จนะ ให้เรามาเลือกตรงนี้ฮะ จัดการวิดีโอ หน้านี้นะฮะ ถ้าเผื่อว่ามันยังโหลดไม่เสร็จเนี่ยนะฮะ มันก็จะเป็นแถบเลื่อนเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ ให้เราดู โอเค หลังจากเราอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเราเสร็จแล้วนะครับ วิดีโอเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะส่งลิงก์ส่งอะไรให้เพื่อนๆดูได้นะครับ เพราะว่าเราอัปโหลดเป็นสาธารณะนะครับ แต่ว่าขั้นตอนหลังจากนี้สำคัญนะครับ เราจะต้องไปเพิ่มเติมในรายละเอียดต่างๆ อย่างเช่น เราจะใส่หน้าปกช่องนะครับ หรือว่าจะใส่แท็กใส่อะไรพวกนี้นะฮะ โดยเข้าไปที่แอปอีกแอปหนึ่งก็คือ YouTube Studio นะฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ YouTube Studio ไอคอนมันจะเป็นรูป YouTube เหมือนฟันเฟืองนะฮะ ให้เราไปโหลดเลยครับ ทั้งใน Play Store ทั้ง iOS นะฮะ พิมพ์ว่า YouTube Studio นะครับ อันนี้เราลองกดเข้าไปนะฮะ โอเค อันนี้คือหน้าแรกของ YouTube Studio นะครับ ให้เราสังเกตด้านล่างนะครับ ก็จะมีคลิปน้องบูเก้ของผมอยู่นะฮะ ด้านบนสุด ส่วนน้องบูเก้ด้านล่างนี่ผมทำเป็นตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ก่อนที่จะมาสอน อ่า โอเค เราเลือกที่วิดีโอ น้องบูเก้นี่เลยครับ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราจะทำการแก้ไขนะฮะ โดยการเอานิ้วไปเลือกที่ตรงดินสอตรงรูปเนี่ยฮะ มันก็จะเข้ามาสู่หน้าของการแก้ไขวิดีโอนะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยชื่อเราก็ตั้งแล้วน้องบูเก้รายละเอียดกระโดดโลดเต้นเราก็มีแล้ว อัปโหลดวิดีโอเป็นสาธารณะ เรากดเลือกเข้าไป ตรงนี้นะฮะเราสามารถที่จะกำหนดเองได้นะครับว่าเราอยากจะอัปโหลดแบบไม่เป็นสาธารณะ ก็คือคนที่จะดูวิดีโอเราได้เนี่ยเราต้องส่งลิงก์ให้เขาเท่านั้นนะฮะถึงจะดูได้ ส่วนตัวเราดูได้เฉพาะเรานะครับ อันนี้ก็มีประโยชน์นะ เวลาที่เราอยากจะอัพคลิปลงเนี่ย เวลาอัพคลิปลงไปมันก็เหมือนกับ Facebook นะครับ เวลาอัพไปปุ๊บเนี่ยภาพมันจะยังไม่คมชัดนะ เพราะว่ามันจะต้องประมวลผลก่อนใช้เวลานะครับ ขึ้นอยู่กับความยาวแล้วก็ขนาดของคลิปเรานะฮะ ถ้าเผื่อคลิปเรามันขนาดใหญ่มาก ยาวมาก แล้วก็มีเอฟเฟกต์อะไรอลังการมากเนี่ย มันก็จะประมวลผลช้าหน่อยนะครับ เราก็เลือกเป็นส่วนตัวไปก่อน แล้วก็รอให้มันประมวลผลเสร็จนะครับ พอเราเข้ามาดูอีกทีเออชัดแล้วนะ เราค่อยเปิดเป็นสาธารณะก็ได้นะครับ ส่วนกำหนดเวลานะครับ ก็เราสามารถกำหนดเวลาไว้ได้นะฮะ สมมติว่าเราอยากจะอัปโหลดคลิปวิดีโอลงตอนหกโมง เราก็สามารถที่จะอัปโหลดตอนห้าโมง แต่ว่าเราก็ให้มันแสดงผลเป็นสาธารณะตอนหกโมงก็ได้นะครับ อ่ะ โอเค รายละเอียดเราก็ใส่แล้ว วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็ก สังเกตด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่าเพิ่มแท็กตรงนี้สำคัญมากนะฮะ อย่าลืมนะครับ เพราะว่าการเพิ่มแท็กเนี่ยมันจะเป็น keyword ที่สามารถทำให้คนที่ search หาเนี่ยเจอคลิปเรานะครับ เราเลือกเข้าไปที่เพิ่มแท็กนะฮะ แล้วเราก็ใส่ว่าผมอาจจะใส่ว่าบ้านบอลก็ได้นะ บ้านบอล เพราะว่าผมว่าบ้านบอลเนี่ยมันเป็น keyword ที่คนค้นหากันเยอะนะฮะ พอหลังจากที่เราพิมพ์ไปแล้วเนี่ย ให้เรามาเอานิ้วมาเลือกที่ตรง enter เป็นลูกศรด้านล่างขวาเนี่ยฮะ ปุ๊บ อ่า บ้านบอลเนี่ยมันก็จะเป็นกล่องขึ้นมากล่องหนึ่งนะฮะ ถ้าเผื่อว่าพิมพ์ผิดนะครับ เราก็สามารถจะลบได้นะครับ มันจะมีเครื่องหมายกากบาทอยู่หลังบ้านบอลนะ แล้วก็อะไรอีกดีอ่ะ กระโดดตะข่ายก็ได้มั้ง <laughs> ปุ๊บ อ่า สนุกอีกที สนุกสนานก็ได้ สนุกสนานปุ๊บ อ่า โอเค ผมใส่ไปสามแท็กพอนะฮะ จากนั้นเนี่ยให้เราเลือกตรงนี้ครับ แท็บการตั้งค่าชั้นสูง พอเข้ามาที่แท็บนี้นะฮะ ให้เราเลือกหมวดหมู่นะครับ ให้ลง ให้ตรงกับคลิปของเรา นะ ให้เราเลือกตรงหมวดหมู่นะฮะ ปุ๊บ มันจะมี มันก็จะมีหมวดหมู่ให้เลือก อาจจะเลือกเป็นตลกก็ได้อะ ตลก อ่ะ นอกนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับ มันก็เป็นการตั้งค่ามาตรฐานของ YouTube เขานะครับ หลังจากนั้นให้เราเลือก ให้เราเลือกที่นะฮะ กลับเข้ามาที่ข้อมูลพื้นฐานอีกที อย่าเพิ่งกดบันทึกนะ หรือว่าจะกดบันทึกไปก่อนก็ได้นะครับ เพื่อความสบายใจนะ กดบันทึกไปก่อนก็ได้ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะฮะ พอกดบันทึกปุ๊บนะครับ มันก็จะกลับเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ให้เราเลือกแก้ไขอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะไปเลือกทำปกนะฮะ เราจะ เราจะไปเลือกปกของช่องเรา ปุ๊บ พอเลือกแก้ไขปุ๊บ ให้เรามาเลือกแก้ไขอีกทีหนึ่งเห็นไหมฮะ มันจะมีอีกครั้งหนึ่งตรงรูปเนี่ยฮะ เลือกเข้าไป หน้านี้นะครับ มันก็จะเป็นการเลือกปกของเรานะครับ มันก็จะมีหน้าปก default ที่มันเลือกมาให้อยู่สามอันด้านล่างนะครับ เราอาจจะเลือกเนี่ย ปุ๊บ อ่า มันก็จะเปลี่ยน มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่าปกที่เขาเลือกมาให้เนี่ย มันเป็นช็อตที่เขาสุ่มมานะครับ มันภาพมันไม่คมชัดเลยนะ <laughs> มันไม่ชัดเลยนะครับ ผมแนะนำว่า อย่าไปใช้หน้าปกของ YouTube เขานะครับ ให้เราไปแคปมาจากวิดีโอของเรานะฮะ อาจจะเปิดวิดีโอปุ๊บ เราก็แคปมาสักช็อตหนึ่งนะครับ หรือว่าเราอาจจะถ่ายรูปมาไว้เพื่อทำปกก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะเลือกตรงนี้นะฮะ ภาพขนาดย่อที่กำหนดเองนะฮะ ผมจะไม่ใช้ของ YouTube นะฮะ เพราะว่ามันไม่สวย อ่า ผมก็เลือกไปภาพขนาดย่อที่กำหนดเอง อ่า มันก็จะเข้ามาในเครื่องของเรานะครับ อันนี้ผมทำปกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เนี่ยฮะ อันแรกปุ๊บเนี่ย กดเข้าไปอ่าอันนี้คือหน้าปกที่ผมทำนะ ก็ผมไม่ได้เลือกจากที่เขาให้มานะครับ ผมไปแคปมาจากหลังจากเปิดวิดีโอเนี่ยผมก็แคปมานะครับ แล้วผมก็มาตกแต่งเนี่ยมันจะชัดกว่าเยอะเลยนะฮะ อ่าเราก็ใช้ปกของเราดีกว่า เราก็ใส่ข้อความใส่อะไรเข้าไปให้ดูน่าสนใจนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็เลือกเราก็เลือกที่คำว่าเลือกนะฮะทางด้านขวาบน อ่า มันก็จะเป็นหน้าปกที่เราทำนะฮะก็ชัดกว่าชัดกว่าเยอะอะ